ในขณะที่เวลาเคลื่อนที่ไม่หยุด ปัจจุบันกับอนาคตคาบเกี่ยวกันเสี้ยววิ แต่บางครั้งความทรงจำในอดีตก็ย้อนหวนกลับมา สำหรับผมนั้น ลิงก์ความทรงจำในอดีตมีอยู่สองแบบ คือแบบที่เราเป็นคนสร้างเอาไว้เอง อย่างภาพถ่ายที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ในกรอบสี่เหลี่ยม เอาไว้เมื่อถึงวันหนึ่งเราได้กลับมามอง จะได้นึกย้อนเหตุการณ์หรือความทรงจำในภาพได้ และลิงก์ความทรงจำอีกแบบก็คือ แบบที่เราไม่ได้สร้างเอาไว้เอง เป็นคนอื่นที่ทำเอาไว้ แต่กลับลิงก์เรื่องราวในอดีตของเราได้ อย่างเรื่องราวต่อไปนี้ครับฮัลโหล
โหลว่าไงไม่ได้คุยกันนานเลยนะ
อืม เมื่อบ่ายอ่ะ เห็นโทรไปไม่รับ นึกว่าไม่อยากคุยด้วยซะละ
เฮ้ยบ้า
ไม่น่าเชื่อเลยว่า นอกจากภาพถ่ายแล้ว เมื่อนึกดีๆ อาหารยังเป็นจุดลิงก์ในอดีตได้เหมือนกัน แถมยังมาครบรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสได้เลยทีเดียว เหมือนที่เรากินอาหารบางอย่าง แล้วนึกถึงอาหารที่คุณยายเคยทำให้เรากินตอนเด็กๆนั่นแหละ
มาทำไมครับ
มากินข้าวสิครับ มาเข้าห้องน้ำมั้งครับ
เวลาเพื่อนมาจากกรุงเทพจากอะไรเงี้ยเขาพามากิน
โสดอยู่ไหมครับ
ไม่โสดครับ
อ๋อ หลักฐานหลักฐานเต็มๆ
ไม่โสดครับ
เฮ้ยปกติไม่พูดอย่างนี้นี่
โอ้ยนี่ดูหมูชะมวงมาดูดิคิดถึงใครวะเมนูเนี้ย
นะครับ คิดถึงแม่มึงแหละเมื่อก่อนเคยกินที่บ้านมึงเด็กๆ
เออเฮ้ย <laughs> ว่าเมนูเนี้ยมึงต้องคิดถึงใครสักคนน่ะแอม
ไม่ได้คุยกันนานนะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ดังนั้น
คุยไหม
รูปถ่ายใบนี้ที่สำหรับคนอื่นอาจเห็นเป็นมื้ออาหารน่ากินรูปหนึ่ง แต่สำหรับผมนั้นมันได้แอบซ่อนเรื่องราวและความทรงจำเอาไว้หลายชั้นเลยทีเดียว เป็นลิงก์ลับส่วนตัวที่ใครก็ดูไม่ออก เปิดไม่ออก นอกจากตัวเรานั่นเอง เหมือนที่เขาบอกว่า อยากจำอะไรให้แม่น ให้ลิงก์สิ่งนั้นกับเรื่องราวที่เราเคยเจอ ยิ่งถ้ารูปไหน มีเรื่องราวใดซ่อนอยู่เป็นพิเศษ เราจะจำได้แม่นมากขึ้น จนหยั่งลึกในหัวใจ
ว่าแต่ ลมอะไรพัดให้โทรมาหาเนี่ย
พอดีมาถ่ายคลิปเล่น ถ่ายรูปเล่นที่จันทร์น่ะ แล้วนัดเพื่อนกินข้าว ให้ทายว่าร้านอะไร
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าร้านอะไร
นั่นแหละ เรื่องของเรื่องคือ แต่ละคนมันก็จะมีเมนูที่ตัวเองชอบใช่ป่ะ ปรากฏว่ามันมีอยู่เมนูหนึ่งอ่ะที่ทำให้เรานึกถึง
ไม่ถึงเราเหรอ
แม่พี่หน่วยนี่แหละ
โธ่
ชอบทำให้กินสมัยเด็กๆอ่ะ
บ้าจริง
นึกถึงเธอด้วย จำได้ว่าชอบกินมาก
หมูชะมวงใช่ไหมพูดแล้วอยากกินขึ้นมาเลยอ่ะ
มาไหมล่ะ อยู่เมืองจันทร์มากี่ปีแล้วครับ
อยู่มาตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดเหมือนกันครับ
10 ปีได้แล้วค่ะ
ไปเอาเด็กกรุงเทพมาให้เราเนี่ย
กินอ่ะชอบเรียกไม่ถูกอ่ะก็เมนูของร้านเขาอ่ะอันเนี้ย
ได้ไปเล่น
ตัว signature ร้านเขา
ชอบอะไรที่เนี่ยเรียกอะไรนะข้าวผัดอะไรนะดำๆเนี่ย
เหมือนข้าวผัดน้ำดำ
ข้าวผัด
ไม่รู้ชื่ออะไร
ดำๆอ่ะมันน่าจะใช้หมึก
น้ำดำใช่
ตำฉุย
ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นมะละกอที่เขาฝานมาเป็นแผ่นๆอ่ะ
เสิร์ฟมาทั้งถาดใหญ่ๆ
เสิร์ฟมาเป็นถาด